โอเค
ยิงเลย
ไปเลยยิงเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยโบครับ
ทางด้านน้องวันนะครับลองยิงด้วยซ้าย
เจ้าโบยังไม่หลับยังไม่หลับลงมาใหม่ปัดได้แล้วไปเวฟแล้วด้วยอ่า
อ่าเจ้าหวานทางด้าน Masaboh ค่อยๆย่องมาที่ประตูนะฮะเห็นไหมฮะ
อ่า
ย่องมาแล้วฮะ
แม่แต่ย่องดังแล้วเสียง รอเลยหรือเปล่า
อ่ารู้แล้วเป็นทางด้าน น้องวันนะจะโยนขึ้นมา
วันวัน วันมองหาเพื่อนน้องวัน
วันวัน
น้องวันจ่ายสั้นๆน้องวันอีกทีนึงตั้งมาไม่พาโหยเกียนจะได้สวนแล้วไปแล้วครับอาชีอาชีดูดีดีมาโอ้โห
นี่นะโอ้โหระวังกันหน่อยระวังกันหน่อยฮะ
อ้าว ลูกนี้
ดูดูดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนก่อนนะ
ลูกนี้เบรกไม่ทันครับแต่ชนกันทางเบอร์เรอร์ครับรถเก่งชนกัน ครับ
โอ้โหน้องครับเจ้าน้องนอนลงไปนอนเลยฮะ
เป็น เจ้าน้องชนกับน้องแน็กครับ จัดชนยับเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
ทางด้านทีมงานต้องมาพัดมาเลยฮะ อย่าดมอย่าดมอย่าหมองนะฮะ
อย่าเจ็บนะครับไม่มีสำรองนะครับ Masaboh ครับ
ค่อยๆดูกันนะครับมันอันตรายครับ
อนุญาตอนุญาตโทรเรียกที่บ้านได้ครับส่วนตัว อนุญาตครับ
โอ้ โอ้ เออเออ ตัวนี้ก็เต้นไปก่อนนะฮะ
ดูต่อไปนะครับพิกาโลบังขับแต่งตัวรอได้เลยบอลจบมาซ้อมนะ อย่าอย่าเดี๋ยวยืดหมดนะครับแต่แต่งตัวแต่งหน้าได้เลยครับ แต่ยังไม่ได้ประตูแรกสักทีแล้วบอลหญิงของเราเป็นการจัดครั้งแรกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ อ่า แม่ แม่ต้องเรียกว่าแปลกจริงๆครับแม่เจ้าน้องครับลุกขึ้นมาได้ครับ ประสานงานก็ไปกับแน็กครับแม่ลูกเมื่อกี้ ทุ่มยาวลูกนี้ครับลูกนี้บอลอยู่ที่ใครเอ้า
อ่า
แม่เจ้าหวานหรือเปล่าครับ
ตะวันนะตะวัน
คือน้องน้องสาดยาวมา โบโบมาอ้าวลูกนี้ส่งยาว
อ่าลูกนี้เข้าช้าครับน้องหวานนะ
อ้าว
น้องหวานเข้าช้าครับเข้า
น้องหวานคือกับม่อน
น้องม่อนนะ
แหมม่อนครับน้องม่อน
เจ็บฮะตรงนี้ดูดูเพื่อนหน่อยฮะ
อ่า ประกันเทนนะ รุ่นนี้ครับ พิทยา
โอ้โหสปงสเปรย์พร้อมแล้วสำหรับทีมผมยังไม่มีเลยฮะ ทีมหญิงมีนะ
ของเรานี่น้ำบ้านเชงครับน้ำบ้านเชง
ของเรา
น้ำอมฤตครับ
แล้วแต่ฮะของเราแล้วแต่เลย
น้ำบ้านเชงของเรานี่ห้ามเข้าตาครับเดี๋ยวตาบอด
เขียนก็เขียนตัวออกไปเลยฮะของเรา
ใช่ครับ อ่ะดูเกมกันต่อโยนขึ้นมาเพลง
โยนมาสวยครับ
โยนมาลูกเลี้ยวหลังหรอ
ตัก
ตัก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 
โอ้โห ตัก อาชีพ อาชีพไม่ทันนะ
โอ้โห แม่ อาชีครับไม่ได้เรียนวิชาขายาวมาจากโยคีครับ เลยขี่รถไปไม่ได้ครับ
ครับ มันลื่นนะฟุตซอลมันลื่นนะ
แต่ลื่นเหมือนยาหลาดเลยครับ
ก็หลายวิ่งอยู่แล้วนะ
อ่า อ๋อครับ
อ่าสวยฮะ
คุณพี่เทต่อ
อ่ามองเพื่อนมาจ่ายไปแล้วครับ
อ่า อ่า ไปแล้วยิงยิงตรงนี้โอ้โห
หมด
ทำได้ดีเลยครับเจ้าวัน อ่า
ถ้าเกิดสกอร์อยู่ที่เสมอกันเราหมดเวลาเราเตะจุดโทษเลยนะ ยิงเลยเอาหัวโขกไปตรงนี้ สวยครับไป เอาแล้วครับเบอร์เจ็ด
โอ้โห
โอ้ยระวังกันนะทันนะไม่ทันนะ
สองกองหลังกองแก่
พุ่งมาที่ตั๊กตั๊กครับ
หมายหมายเลขเจ็ดนี่เป็นแป้งนะเมื่อกี้
แป้งฮะ
แป้งครับแป้งของกีฬาหรือเปล่าหมายเลขเก้า
หวาน
แดงหมายเลขเก้าแดงครับแดงแดงไป
แดง
แดงเพื่อนมองเปิดโอ้
ยิงเลยยิงเลย
ยิงเลยครับยิงเลย
ไม่สนใจใครแล้ว
แหมเจ้าหวานครับ
ตะวัน
แบ็คจอบุกครับ
อุ้มธีรทรนะ
ห้า
คล้ายๆกันนะครับ
เออธีรทรได้อยู่นะ
อ่าตรงคล้ายๆแบ็คซ้ายด้วย
อ่า ธีรทรบุญมาตุ่มหรือเปล่า อ่าผิดครับอันนั้นบุญมาทันขอโทษ
อ่ะ พี่ตีเล่นนะผมงง
แม่เล่นเล่นมุกแป๊กครับ โยนมาบอลอ้าวไม่ทันได้ได้ได้
อ้าว อ้าว
ยิงตรงนี้ติดต่อยิง
เอ้ย โอ้โห
โอ้ย double save double save
เอ้ายังได้ไหม
โอ้โหโอ้โห
ออกไปแล้วครับเป็นลูกตั้งเตะแล้วเจ้าโบนะครับประตู
อย่า ใช่ครับตัว
น้องโบน้องโบ
เซฟไปสองดอกเลยฮะอย่าประมาทนะครับเกียร์ครับอย่าประมาท
โอ้โห
Masaboh นี่บอลฟิตนะมาเจ็ดคน
เอาแล้วบุกอย่างหนักนะเจ้าหวาน
นะ เตะทิ้งไปเลยทีนี้ ไม่ทันน้องแป้ง
มันมันจริงๆนะ
บอลบอลหญิงนี่มันขลุกขลิกขลุกขลิกจริงๆฮะแม่ เป็นก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยเลยครับขลุกขลิกครับ โอ้โห
อ่า เอาอย่าพลาดกันหน้าเขตโทษนะครับ
หาแล้วไปไป เอ้ยต้องเปิดมาได้
โอ้ย
โอ้ย ยิงแรกนาที
โอ้พี่ตีลูกนี้พลาดไปได้ไงฮะ
โอ้โห มันน่าจะได้แล้วน่าเสียดาย
โอ้โห
ที่บอกครับรายการต่างๆของเราเป็นแฟนเกาหลีทุกวันอาทิตย์นะเที่ยงคู่ท้ายกับโมงวันนี้พิเศษนะมีบอลหญิงนะแม่สนุกครับบอลหญิงมีสามคู่วันนี้
อ้าว อ้าวตักตักตัก
ตัดไปแล้วไป
เอ้ยพี่
เอ้ย
โอ้ พี่ ลูกนี้โอ้โหเสียดายแทนนะ
แม่ อาชีครับแม่ ลูกนี้ที่ออกไป เอาละครับแลกกันแล้วครับ Masaboh กับเกียร์ครึ่งหลังที่ยิงไปคนละหลายทีแล้ววันวันครับวันเอ้าลูกนี้เก็บบอลไปไม่ได้ใส่หัว
ผมไม่เล่นนะฮะผมไม่เล่นนะฮะ
โอ้โหทุ่มใจมาอ้อนทุ่มมาให้กับตาตาตาฉีดยายิง
เอาอีกแล้ว โอ้ ย สวยจริงๆนะลูกนี้
แม่ แม่เข้าแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห เป็นเจ้าตาครับแต่ดีกีและฟุตซอลมหาลัย ยิงเข้าไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
เป็นการแก้เกมที่ดีนะสำหรับครึ่งหลัง
อ้าวคุณนี่แล้ว
เอาเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ธีรทรนะ
ธีรทรบุญมาทันครับโอ้โห เสมอแล้ว
โอ้
โอ้ย
เผลอแป๊บเดียวฮะ
แป๊บเดียวเมื่อกี้เช็คทานด้วยครับเช็คทานได้เลยครับ
ทางด้านทีมงานเนี่ยฮะยังดีใจกันอยู่นะฮะ
ทำไมครับ โอ้ โห เดินยิงเข้าไปแล้วครับน้องวันเอาแล้วครับเกมเกมเดาไม่ออกครับ เดาไม่ออกว่าใครจะชนะนะเปิดอยู่หนึ่งหนึ่ง โอเคพุ่งเข้ามา พุ่งเข้ามาครับ โอ้โหลูกนี้แก้มาได้แบบหวาน
โอ้หวาน
ลูกนี้วิ่งหน้าตั้งมาเลย เปิดเข้ามาไปผ่านหวานบอลบอลเปิดหนีไม่ผ่านหวานอีกแล้วหวาน
โอ้เอาแล้วหวาน
หวาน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 ปีมาหวานแดง
หวาน แดง
แดงแดงไม่ได้
โอ้แดงแดงทักษะดีนะฮะ
โอ้ยป้ายมาเอ้าลูกนี้ตามแกงได้ตามไปแล้วหลุดหรือเปล่า
อ้าว
ตามไปแล้วตามเรือชี้ตามเรือชี้อาชี
อ้าว
เด้
เฮ้ย อาทิ เฮ้ย
เอ้ยอาชีโอ้โห
โอ้ ไม่ไหวแล้วครับเพื่อนไม่ยอมวิ่งลงมาช่วยเพื่อนนะฮะ
เอ้ย โอ้โห ลูกนี้อาเนี่ยเซฟครับ
ดูผู้รักษาประตูหน่อยฮะดูผู้รักษาประตูหน่อย ทางด้าน Masaboh ฮะ ดูผู้รักษาประตูหน่อยฮะ
โอ้โห
อาชีโอกาสเยอะมากนะฮะวันนี้ฮะ ตายหัวเลยฮะ
สูต้า ลูกครึ่งญี่ปุ่นนะ เขียวเขียวเส้นนะ มาดูกันต่อ Masaboh ขึ้นมาหมายเลขสิบสามของทางด้านเกรียน FC นี่ลงมาใหม่นะ
อ่าสวยครับ
สวยด้วยหมายเลขสามของเจนของเจนจิตสัมผัสนั่นมันคุณด้วยครับ
เจติดพัฒน์
การทิ้งครับแต่ผมไปกันใหญ่แล้วครับสมองสมองไปหมดแล้วครับเมื่อคืนแอลกอฮอล์ทำร้ายครับ
อ๋อ อ่าตั้งแต่ขึ้นมาครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะอ้าวเตะไม่ดีนะ
เอ้าไม่ผ่านแล้ว อาชีลงมาช่วยเพื่อน เตะเตะทิ้งไปเลยอ้าวลูกนี้ ลูกนี้
เจน
อ้าวหมายเลขสามเจนทีมเจนยาทีมโอ้โห
เจนยัน โอ้โห น้องเบอร์เบอร์ห้าของ
น้องนี่มาโอ้โหเก่งครับสุดยอดครับโอ้โหสลัดติเก้ครับ ไม่ ลูกมาไม่ผ่านน้องอีกแล้วโอ้โหโอ้โห
เจอกันและเคอร์ฮะ
เอ้าลูกนี้ลูกไม่มาเหรอครับไปฟ้าครับกรรมการไม่
อ้าวมาแล้ว
หวาน
เพียรทร
เพียรทอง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 ลงทีเลยเพียรทองโอ้โหไปแล้วเพียรทองแล้วไม่ผ่านตักตักลูกนี้ไปตักโอ้โห
เพียรทรมาแล้วเพียรทร
แข็งแกร่งครับตัก เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
สุดยอ
ยังมันนะฮะ
ด
โอ้เสียงแหล่ของบอลหญิงนะฮะ
ไปไปมามาบอลหญิงที่มาหนุ่มชายครับ เงียบไปแล้วครับแต่ลูกเมื่อกี้ตักยิงแล้วมาปาดไอ้ก็เป็นทางด้านของอ่าน้องเคลียร์ไป ยิงอีกแล้ว
น้องเจนยานทิพย์ฮะ
ลงไปนี่ ยังทำอะไรไม่ชี้นำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ
เอาเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยครับ
เจน
เอาเอาละครับไป
ไม่ปากปากซีดแล้วฮะปากซีด
เอาน้องรู้ลงไปแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วฮะ
โยนมาไม่ผ่านแล้วตัก
เอาตัก คือทางด้าน Masaboh ต้องมาช่วยแดนกลางหน่อยนะฮะ
ตักตักตักหนีเข้ามาไม่ผ่านน้อง น้อง น้องนี่ล้มลุกคลุกคลานแล้วครับตอนนี้โอ้โห
ต้องอัดฉีดเยอะๆฮะ
ตอนนี้ผมให้แมนต้องแมตช์เลยนะเนี่ยแหมติดกันตลอดตักตักตักโอ้โหตักอยู่กับตักอยู่กับโบ
อ่า แหม
เอาเอาส่งเปลี่ยนตัวครับ พอ
ตอนนี้เหลือสามนาทีนะฮะ
ไม่ไหวครับ
เอาแล้วน้องตั๊กออกไปแล้วฮะ
อ่าส่งมาเลขสิบห้าแล้วไปไปเปลือกเมืองอ่า บอลตันของเรานะครับมีทุกวันอาทิตย์นะครับคู่ต่อไปนี่แต่งเท้ากันเลยนะทีมที่สร้างความฮาให้ทุกอาทิตย์ครับที่โลก มัดขอที่ทีมโน้ตอ่ะที่เก็บ
แดง
อ้าว
เอาแดงพลาดนะฮะ
เสียบอลเสียบอลให้กับแนทแนทแนทบอลหาเพื่อน
เอาอันนี้
ชี้ชี้โอ้ยไม่ทันไปแล้วสวนเร็วมาสบอดีมาทางขวาให้กับหวานหวานได้ด้วย
ขวานขวานโอ้โห
โอ้โห
แข็งแกร่งมาก
แต่แกตูดกันเพื่อนเนี่ยกระเด็นเลยฮะ ไม้กิ้งเลย ติดรถติดแต่สองฝั่งนี่ตัวอันตรายเลยนะเนี่ย ขึ้นมาเทแดงแดงแดงอยู่ในประพันธ์
แดง แดง
แต่บอลยังได้อยู่แดงอยู่ทางขวาหวานยิงโอ้โห
นี่หวาน
เวลาการแข่งขันเหลืออีกสองนาทีเท่านั้นก่อนทดเจ็บเอ้าโดเปิดมาลุกสวนได้ไปแล้วลุกนันยาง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 
ขาจะอ่อนแล้วครับ
โอ้ โห เป็นเจ้าน้องอีกแล้ว เป็นเจ้าน้องอีกแล้ว เป็นเจ้าน้องอีกแล้ว
กรอบเลยนะน้องน้องครับ
สุดยอดจริงๆครับน้องวันนี้โอ้ยจังหวะที่ช่วยทีมได้เยอะเลยครับ ถึงกับทุบไปเลยครับลูกนี้ ตัวสำรองไม่มีครับไหวไม่ไหวยังไงต้องสู้ครับ Masaboh นี่มาด้วยใจจริง เกมเสมออยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทางด้านเกียร์นำไปโดนนำไปก่อนโดยตั๊กแล้วก็วันครับธีรทรบุญทันครับปั่นพุ่งเข้าไปตีเสมอ ดูครับรายการของเรามีทุกวันอาทิตย์เที่ยงถึงหกโมงเย็นที่ช้างตกปากนะครับขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์นะครับ H สามครับผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดครับสนับแข้งถุงเท้าคาล็อกแล้วก็ครัวต้นไม้
ก็ หัว อ่าอร่อยฮะ
เป็นไงครับร้านนี้คอนเซ็ปต์
คอนเซ็ปต์คือแบบว่ากินแล้วเหมือนแม่ทำฮะ
อ่าแม่ผมทำอาหารไม่เป็นนะครับทำไงดี
อ่าอร่อยมากครับ
แม่ผมทำอาหารไม่เป็นคุณแชมป์อร่อยไหม
อร่อยโอ้โห
อ้าวอร่อย อ่าอยู่ในแถวเลสซีนะครับเลสซีอยู่แถวเซตสายหนึ่งนะครัวต้นไม้ครับเดี๋ยวเรามี voucher มาแจกนะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะแล้วก็ มีมาครับมาแล้วเดี๋ยวเราคิดเกมครับยังไงดีคุณกวง มาแล้วครับ เดี๋ยวผมขอคิดเกมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราแจกให้แน่นอน
อ่าตอนนี้ อยู่ในช่วงทดเจ็บนะฮะกรรมการจะทดกี่นาทีครับ
ทุ่มเข้ามา
สองนาทีครับทดบาดเจ็บสองนาที
แนทครับ แนทไปได้แนทแนทเปิดเรียบร้อยโอ้โห โอ้โห ผู้สาประตูต้องมา
อ่าดูดูผู้สาประตูนะฮะ
ได้
ข้อเข่าเสื่อมฮะ
ไม่รู้ว่าประตูพลาด วอยู่หรือเปล่าครับให้ดูให้ดีนะครับออกตัวออกมาต้องออกนี้นะเจ้าเต๋า ประตูท่าแมวอยู่หรือเปล่า
เอาแล้วครับใครได้ก่อนชนะไปเลยนะฮะ
แหม อ่า ไม่รู้หวยออกที่ใครนะแม่แต่มาทโบนี่มาเจ็ดคนแล้วได้ดีเหลือเกินนะเรียนนี่ก็สู้นะครับสู้สุดตาครับ ออกไม่เข้าแล้วนี่แหละเจอทีเด็ดอย่างเจ้าน้องครับแม่เล่นจนตะคริวเลยนะครับเนี่ย เสมอนี่จุดโทษสามคนนะครับเสมอครับเรามีแค่สามคะแนนนะไม่มีเสมอถูกไหมครับมีแต่สามคะแนนเท่านั้นมีแต่สามกับศูนย์ครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ
ทดนานแน่ๆแล้วแหม่เจ็บไปนานเตะขึ้นมาโดยโบ
อ่า
โบก็เพียทอน
ธีรทรธีรทร
เพียทอนเพียทอนเพียทอนได้กับลง
ลุงนันยาง ลุงนันยางครับโอ้โหธีรทรเคลียร์ออกไป
รู้จะแลบลิ้นใส่ด้วยครับน้องหลังตกใจ
อ้าวลง
เฮ้ยลงลง
เฮ้ย เฮ้
โอ้โห
ย
แม่ โยครับลุงนันยางของเราเลี้ยวอย่างดี
ผู้รักษาประตูทางหน้าประตูต้องเป่าปากนะฮะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเลยครับเป่าปากก๋วยเตี๋ยวเป่าปากครับร้อนอร่อย
โอ้โห เอาละอาจจะเป็นแค่สุดท้ายแล้วครับ
โอ้ โด โยน
โยน
อ้าวอยู่ที่เพียทรอ้าว
อ่า
หมดเวลา
เดินสามตัวผู้เล่น